สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถบด9ล้อยางนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถบดยี่ห้อ DYNAPAC นะครับเป็นรุ่น R20B นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่สดร้อนๆเลยนะครับที่สำคัญสภาพของเขาเนี่ยพรีเมียมมากๆนะฮะโคตรหล่อนะฮะสภาพเนื้อตัวเนี่ยโอ้โหงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากสภาพยางด้านหน้าของเขากันก่อนเลยนะฮะนี่นะฮะก็ตามสายรถบด9ล้อยางนะครับยางด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมียางทั้งหมด4เส้นนะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมี5เส้นนะครับแล้วก็สภาพยางด้านหน้าของเขาเนี่ยโอ้โหโคตรสวยนะฮะเนี่ยนะครับ รอยลายงานนี่ไม่มีเลยนะครับอารมณ์เหมือนเปลี่ยนยางใหม่มาเลยนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะสภาพสวยมากนะฮะเนื้อตัว body เนี่ยสีสันของเขาเนี่ยสวยมากๆนะฮะตัวถังนี่ลูกค้าลองดูนะฮะรอยผุรอยสนิมนี่ไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับหล่อมากๆนะฮะเนี่ยนะครับ ชุดหลังคานี่มีมาให้พร้อมนะแล้วก็หลังคาเนี่ยก็ทำมาดีมากๆเลยนะครับรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของตัวผ้าใบเนี่ยไม่มีเลยนะฮะนี่นะครับโตเกียวเจแปนนะฮะหล่อมากนะครับนี่ยางด้านหลังนะฮะสภาพเหมือนใหม่มากๆนะฮะยางสวยเหมือนใหม่เลยนะครับเนี่ยนะฮะรอยลายงานนี่ไม่มีเลยนะฮะลูกค้าครับ นี่ สภาพรอบคันสวยจัดนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ตีวาตานาเบ้เจแปนเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ หล่อมากนะฮะนี่นะฮะ โอ้งามงามงามนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพยางนะสภาพรอบคันของเขานะเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันด้านบนเลยดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของที่หน้าบนขับนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดฝาเครื่องดูสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยครับเนี่ยนะครับขึ้นมาในส่วนของด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะฮะด้านบนของเจ้าตัว R20B คันนี้นะครับนี่ในส่วนของฝาเครื่องผมก็ได้ทำการเปิดเครื่องรอมาให้เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของตรงนี้ก่อนนี่นะครับในส่วนของชุดน้ำนะฮะชุดปั๊มน้ำการพ่นน้ำของเขาเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็ติดสายยางมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะและสายยางเขาใหม่มากนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าใส่สายใหม่มาให้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะเนี่ยนะฮะสายยางในสภาพสวยมากนะครับแล้วก็นี่นะฮะในส่วนของเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับตามสายรถบด9ล้อเจ้าตัว R20B อยู่แล้วก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้เลยนะฮะมีมาให้4เกียร์นะครับนี่เดินหน้า4ถอยหลัง4แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะโหภายในสวยมากนะฮะ อันนี้นี่สภาพโคตรพรีเมียมนะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหา900สวยๆเนี่ยตัวนี้นะฮะต้องจัดต้องโดนนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดูนิดนึงนะฮะ ในส่วนของการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับตามสายรถบดของเจ้าพวก7ล้อ9ล้อนะฮะก็จะเป็น6สูบหมดเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 6BD1 นั่นเองนะครับแน่นอนพวกอารมณ์อะไรนะฮะ กองนะฮะการ maintenance หรือว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีการ maintenance มีการหาช่างซ่อมเนี่ยตัวนี้นะฮะก็จะมีราคา maintenance ที่ค่อนข้างย่อมเยานั่นเองนะครับเครื่องซ่อมง่ายนะเป็นอีซูซุธรรมดาเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะฮะก็ถือว่ามาสวยมากๆเลยนะครับแห้งดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับแห้งดีมากๆนะฮะด้านหลังฝาเครื่องเนี่ยก็สวยมากๆเลยนะครับนี่มีตัวบอกทิศทางด้วยนะฮะว่าล้อเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรืออยู่ตรงนะฮะนี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ออกแบบมาดีมากๆนะตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นสภาพด้านบนนะฮะของเจ้าตัวรถบด9ล้อนะฮะ DYNAPAC R20B คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถบด9ล้อยางนะฮะ DYNAPAC R20B คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ได้บนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์ทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็น9ล้อที่มาสวยมากๆนะฮะสภาพเนี่ยพรีเมียมมากๆเลยนะถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัว DYNAPAC R20B คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ